โรงเรียนบ้านห้วยสะภูมิ ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหัวเสือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บริหารงานโดย นางสาวสุภัททาวาที ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยสะภูมิ มีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น 13 คน มีนักเรียนทั้งสิ้น 116 คน โรงเรียนบ้านห้วยสะภูมิ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านห้วยสะภูมิ ได้ดำเนินงานตามโครงการ การอ่านออกเขียนได้คิดเลขเป็น ขี่ตั๊กแตนจับช้าง ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 ดังนี้ นำผลการทดสอบก่อนเรียน วิชาภาษาไทย และคณิตศาสตร์ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มาประชุมวางแผน และวิเคราะห์ตามตัวชี้วัด พบว่าผู้เรียนมีผลการทดสอบก่อนเรียนอยู่ในระดับพอใช้และปรับปรุง พร้อมทั้งสร้างนวัตกรรม จัดหาและจัดทำสื่อการเรียนการสอน เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนาการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ โรงเรียนจัดให้มีชั่วโมงสอนซ่อมเสริม เช่น การฝึกอ่านเขียน ใช้บทเรียนสำเร็จรูป และแบบฝึกเสริมทักษะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ การเล่นเกมการศึกษา เป็นต้น ครูใช้เครื่องมือและวิธีการวัดผลการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีการนิเทศติดตามผลการดำเนินงานตามโครงการ ขี่ตั๊กแตนจับช้าง และผลการใช้บทเรียนสำเร็จรูป และแบบฝึกเสริมทักษะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่นำนวัตกรรม บทเรียนสำเร็จรูป และแบบฝึกเสริมทักษะกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ มาใช้จัดการสอนซ่อมเสริม ส่งผลให้ผู้เรียนมีพัฒนาการในแต่ละตัวชี้วัดเพิ่มขึ้น